ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ดิฉัน นางสาวกนกพิชปราบภัย ตำแหน่งครู โรงเรียนน้ำยืน อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ขอนำเสนอ Best Practice เรื่องการพัฒนาการเรียนการสอนขบวนการคิดโดยใช้หลักการทางโครงงานวิทยาศาสตร์ ที่มาและความสำคัญ จากการสังเกตการเรียนการสอนในปัจจุบันพบปัญหานักเรียนขาดทักษะขบวนการคิด การแสดงออก ผู้จัดทำจึงจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นเด็กได้ปฏิบัติจริง ได้สัมผัสกับประสบการณ์จริง ได้เรียนรู้กับผู้อื่น และการเรียนอย่างมีความสุข จึงได้พัฒนาการเรียนการสอนขบวนการคิด โดยใช้หลักการทางโครงงานวิทยาศาสตร์ขึ้น จุดประสงค์และเป้าหมาย การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงานมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดผลต่อนักเรียนเป็นรูปธรรม หนึ่ง เพื่อเพิ่มทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา สอง เพื่อเพิ่มทักษะด้านการคิดอย่างสร้างสรรค์และเกิดนวัตกรรม สาม เพื่อเพิ่มทักษะด้านความร่วมมือการทำงานเป็นทีมและภาวะผู้นำ สี่ เพื่อเพิ่มทักษะด้านการสื่อสารสารสนเทศ ห้า เพื่อเพิ่มทักษะอาชีพและทักษะการเรียนรู้ ขั้นตอนในการดำเนินงาน ระยะที่หนึ่ง นักเรียนสำรวจปัญหาเลือกหัวข้อที่สนใจ ระยะที่สอง สืบค้นปัญหาบูรณาการสเต็มหรือทักษะในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนทำนวัตกรรมหรือชิ้นงาน ระยะที่สาม สรุปผลนำความรู้ที่ได้มาจัดแสดงให้กับเพื่อนห้องอื่นและผู้ปกครองได้รับชม รับฟัง ผลที่ได้ นักเรียนมีความสุขในการเรียนการสอนในเรื่องที่สนใจ สอง เกิดสนุกสนานและการคิดค้นจากช่องทางที่หลากหลาย สาม นักเรียนเกิดทักษะด้านสังคม ตัวอย่างเช่น นักเรียนโรงเรียนน้ำยืนได้สำรวจรอบโรงเรียน และพบว่าบริเวณโรงอาหารมีน้ำมันพืชเก่าที่แม่ครัวใช้แล้ว เยอะทำให้บริเวณที่ล้างมีคราบสกปรกล้างไม่ออก นักเรียนกำหนดปัญหาน้ำมันพืชเก่าที่ไม่ได้ใช้ทำให้พื้นไม่สะอาด และส่งกลิ่นเหม็น นักเรียนสืบค้นข้อมูลจากเว็บไซต์ จากนั้นนักเรียนก็สอบถามคุณครูและผู้ปกครอง นักเรียนคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ พบว่าการที่จะกำจัดน้ำมันพืชเก่าและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ นักเรียนได้จัดทำเตาเพื่อนำน้ำมันพืชเก่ากลับมาใช้ แต่การที่ทำเตายังไม่มีกำลังไฟยังไม่แรงพอ จากนั้นได้ปรึกษาและแก้ไข นักเรียนได้สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม เด็กนำไปทดลองได้ใช้จริง เมื่อได้ใช้จริงเกิดผล ก็จึงนำไปนำเสนอ เจ็ด ผลการดำเนินการผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ นักเรียนมีความคิดวิเคราะห์ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ สามารถแก้ปัญหาได้ สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียนในชุมชน จากที่นักเรียนสังเกต พบว่าการแก้ปัญหาของนักเรียนได้เป็นอย่างดี และตัวชิ้นงานหรือนวัตกรรมสามารถนำไปต่อยอดสู่ระดับประเทศได้ ผลงานที่ประจักษ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กชายชัยวัฒน์กลภาพ นักเรียนชมรมวิทยาศาสตร์ โรงเรียนน้ำยืน ได้รับเชิญไปร่วมออกรายการซุปเปอร์เทน ในการแสดงความสามารถ การประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ และได้รับทุน ส่งเรียนจนจบปริญญาตรีจากมูลนิธิ โรงเรียนน้ำยืน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สาม รางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ สิ่งประดิษฐ์ เนื่องในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง การเรียนการสอน คือไม่ได้เกิดจากครูเป็นอย่างเดียว แต่เกิดจากตัวของนักเรียนเอง สอง นักเรียนได้เรียนรู้จากการเชื่อมโยง สาม การเรียนอย่างต่อเนื่องจากการทำโครงงาน ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม สี่ การเรียนรู้เกิดจากการลงมือปฏิบัติจริงของนักเรียน ห้า เกิดจากการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เพราะการทำงานของนักเรียนต้องมีการติดตาม และการวิพากษ์วิจารณ์และให้ข้อมูล ย้อนกลับเพื่อไปปรับปรุง หก นักเรียนมีการวางแผนอย่างเป็นระบบ เจ็ด นักเรียนได้พัฒนาความสามารถที่มองสะท้อนตัวเองได้ ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารให้การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ และข้าราชการครูให้ความร่วมมือในการนำนวัตกรรมไปจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียน และทำ พี แอล ซี เพื่อประชุมติดตามปรึกษาหารือ สอง นักเรียนต้องเกิดความสนุกสนานในการเรียนรู้ บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง ครูสร้างทักษะขบวนการคิดให้เกิดแก่นักเรียน สอง สร้างนวัตกรรมที่สามารถช่วยเหลือชุมชนแก้ปัญหาในชุมชนได้ สาม เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้ทำชิ้นงานร่วมกัน เกิดความผูกพันในครอบครัว สี่ ครูเป็นผู้ปรึกษาแนะนำแทนการสอนอย่างเดียว ห้า นักเรียนได้แสดงออกอย่างเต็มที่ การเผยแพร่และได้รับการยอมรับ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานวิทยาศาสตร์ ได้รับเชิญให้ไปให้ความรู้แก่หน่วยงานอื่นๆ เช่น เป็นวิทยากรให้กับกศน.อำเภอน้ำยืน และมีการนำนวัตกรรมเผยแพร่ทางโซเชียล ยูทูบ สอง ได้รับเชิญออกรายการซุปเปอร์เทน สาม นักเรียนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกิดความเข้าใจกัน สี่ มีการเผยแพร่แนวคิดในรูปแบบเอกสารชิ้นงานและนวัตกรรม ค่ะ สำหรับดิฉันนางสาวกนกพิชญ์ ปราบภัย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ